สวัสดีครับผมไบร์ทจาก CI Channel ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของกล้องปี
ก็
2020 อะไรที่เป็น must have ก็คือมันน่าจะมีได้แล้วในปี 2020 ควรจะมีและถ้าใครที่กำลังจะเลือกซื้อกล้องในปี
ฟังก์ชันที่ควรจะมี อืม
2020 น่าจะต้องมีฟังก์ชันอันนี้ หรือเราเรียกว่า
ครับ
must have คือมันต้องมีแหละ มีแล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้แล้วค่อนข้างคุ้ม แล้วกล้องส่วนใหญ่มีกัน วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันทั้งภาพนิ่งและวิดีโออันนี้เราขอฟันธงไปเลยว่าเราคิดในความเห็นของเรานะต้องมี
ต้องมี จะซื้อใหม่เนี่ยต้องมีได้แล้วต้องมี
ได้แล้วณปี 2020
เวลาคุณเลือกหมายถึงเวลาคุณไปเลือกนะ
งานภาพนิ่งก่อนดีกว่า
ภาพนิ่งต้องมีอะไรบ้าง
งานภาพนิ่งตอนนี้พี่มองว่าต้องมีระบบกันสั่น
ระบบกันสั่น
ใช่
ระบบกันสั่นยังไงครับอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า mechanic หรือว่าเป็น e-stabilizer หรือเป็นซอฟต์แวร์ยังไง
จริงๆในภาพนิ่งเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะมีการสั่นใน body นะเพราะว่าเลนส์ที่เป็นรูแสงกว้างสมมติว่าเราจะเอาไปถ่าย portrait
อืม
เราจะใช้เลนส์ fix ที่รูแสงกว้าง
อืม
เลนส์ fix ที่รูแสงกว้างส่วนใหญ่ไม่มีการสั่นการที่มันมีการสั่นใน body เนี่ยมันทำให้เราแบบเขาเรียกว่า safe safe
โอเคก็จะ
สมมุติว่าเราไปในที่ที่แบบมันฉุกละหุกนิดนึง
ครับ
speed ไม่สามารถจะดันได้มากไปกว่านั้นเพราะว่าแสงอาจจะน้อยอย่างพี่เพิ่งไปถ่ายตลาดเก่า
อืม อืม
เยาวราชตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพลุกพล่าน
ครับ
แล้วก็แสงน้อยแต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องการที่ speed shutter สัก1:50 จะได้ไม่ต้องดัน ISO เผื่อว่าเขาจะเอาไฟล์เนี่ยไป process ดึงนู่นดึงนี่หรือทำอะไรก็ตามทีเราไม่รู้เพราะงั้นบางคนหวงแหน ISO
อ่า
ไม่อยากจะเสียไปการมีการสั่นเนี่ยสำหรับภาพนิ่งนะ
ก็ช่วย ก็จะช่วยให้เราดันspeed
ใน body
shutter ได้ไม่ต้องสูงมาก
ใช่
อืม
speed shutter ไม่สูง ISO ต่ำสุดเลย
อืม
นะอันนี้พี่คิดว่าการสั่นใน body น่าจะมีกันได้แล้ว
request ไปทางเลนส์เพิ่มได้ไหมเลนส์ fix อะไรก็ใส่กันสั่นมาสักหน่อยสิ
แต่มีนะมีเลนส์ fix ที่ใส่กันสั่นนะมีแต่ว่ามันจะต้นทุนสูงหรือเปล่า
แต่มันจะใหญ่ด้วยใช่ไหม
อันนี้พี่ไม่รู้ไง
อ่าโอเค
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าในปี 2020 การใช้เลนส์ fix ถ่ายภาพนิ่ง
ครับ
น่าจะต้องมีกันสั่นกันได้แล้ว
อืมอืมอืม
เทคโนโลยีในปี 2020 อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่
ครับ
must have นะครับ
อืม
ก็คือ IAF Human IAF เนี่ยต้องมีฮะ
อืม
มันทำให้การถ่าย portrait ง่ายขึ้นเพราะว่าในยุคก่อนๆเมื่อหลายปีก่อน
ก็จะเป็น face detection
เป็นแค่ face แล้วบางทีมีปัญหาไป detect จมูกอะไรเงี้ย
อืม
คือเรา F กว้างอยู่แล้วไงถ่าย portrait ตาไม่คมไม่ได้
อ่า จมูกชัดไม่ได้
จมูกชัดได้แต่ตาไม่ชัดไม่ได้
โอเค
คือไม่คมไม่ได้แล้วก็คนที่ถ่าย
ครับ
portrait เนี่ยก็แน่นอนอยากเปิด F กว้างสุดเสมอเพื่อจะได้เบลอหลังดังนั้นมันจะต้องช่วยโฟกัสลูกตาให้เรา
โอเค
พี่มองว่า Human IAF เป็นสิ่งที่
ต้องมี
must have
อื
ปี 2020 ต้องมีแล้ว
ม อ่ะมีอะไรอีก
ISO
ISO ทุกกล้องมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
No พี่กำลังพูดถึงการจัดการ noise
โอ้น้อย performance
performance
ครับ
คิดว่าในปี 2020 ที่ ISO 3002 noise ต้องไม่เยอะ noise ต้องรับได้ละการถ่ายที่ ISO 3002 ต้องใช้งานได้
อืม
ทีนี้คำว่าใช้งานได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
มันก็เลยเป็นเรื่อง performance แล้วไงเฮีย
อันนี้ต้องบอกว่าตกเป็นเรื่อง performance แต่ว่าคุณจะต้องไปดูเอาเองต้องไปหาพวกรีวิวดูว่าถ้า
อ่า
ISO ดันสูงๆเนี่ย
ภาพเป็นไงอืม
โอเคไหมแต่สำหรับพี่อ่ะพี่จะมองที่ ISO 3200 เป็นต้นไปจริงๆ
อืม
ถ้าเป็นในการถ่าย portrait ของพี่อ่ะพี่จะดัน ISO ไป max สุดอยู่ที่ประมาณ 12,600 อันนี้คือถ่ายตอนคืน
อืม
แล้วก็ไม่ใช้แฟลชไม่ใช้แสงไม่ใช้อะไรเลย
อืม อืม
ใช้แสง ในเมืองอย่างเดียว
อืมแล้วก็เข้า Lightroom ไปแต่งสวยแล้ว
อยู่ที่ 6,400 ถึง 12,600 แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เอาไปใช้โหดมาก พี่มองว่าเอาแค่การใช้งานทั่วไป ใช้เลนส์รวมแสงกว้าง
ครับ
ISO 3200 น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่พิจารณา
อืมโอเค
ISO Performance ในปี 2020 ที่
ครับ
3,200 น่าจะโอเคใช้งานได้แล้ว
ครับ
Must have อีกข้อหนึ่งก็คือ resolution
ครับ
พี่มองว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 24 ล้าน
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ
24 ล้านนะครับ
กำลังดี
กำลังดี
resolution
24 ล้าน
24 ล้านนะครับเป็น
ครับ
must have ภาพนิ่งเนี่ย พี่คิดว่า must have เนี่ยประมาณนี้
หมดละ
หมดละ
โอเค
nice to have ของภาพนิ่งบ้าง nice to have ที่มีก็ดีนะ
อืม
ถ่ายรัว
ถ่ายรัว
10 เฟรม per sec บอกก่อนนะ 10 เฟรม per sec เพราะว่าถ้าเกิดมันต่ำกว่า 10 เฟรม per sec เนี่ย โอกาสที่จะจับภาพ moment ที่ดีก็จะยากขึ้น
สู้ยิงช็อตเดียวแล้วเต็งจังกะจังหวะเอาดีกว่า
คืออย่างนี้ ถ้าถ่ายกระโดดยิงช็อตเดียวได้
อืม
อันนี้แต่อันนี้คุณต้องฝึก
ครับ
ถึงบอกว่าจริงๆอ่ะมัน nice to have คือถ้ามี 10 เฟรม per sec ก็ดี แต่ถ้าไม่มีคุณกดทีละช็อตเอา
ครับ อืม
ก็ได้แต่มันต้องฝึกนิดนึง
ครับ
เพราะงั้นถ่ายรัว 10 เฟรม per sec ถือว่า nice to have
โอเค
เพื่อให้การถ่ายพวกช็อต action สะดวกขึ้น ภาพนิ่ง nice to have
มีอะไรอีกวะ
ถัดไป
จอ flip
จอ flip เป็นอะไรที่ดี nice to have
ครับ อืม
เพราะว่าบางทีเราถ่ายมุมต่ำต่ำต่ำแบบต่ำแล้วตั้งด้วย
ต่ำเอียงไปแบบนี้ ต่ำแล้วตั้ง
ต่ำแล้วตั้ง ถ้าต่ำตอนนี้จอส่วนใหญ่ flip ได้อยู่แล้ว
flip ขึ้นมาได้
flip ขึ้นมาปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าต่ำและตั้งเนี่ย
เห็น ต่ำแล้วตั้งมันจะ
อันนี้นอนลงพื้นเลย
นอนไม่พอเราต้องเอียงคอด้วย
ใช่ก็นอนอย่างนี้ไง นอนแบบ sleep ไปเลย
<laughs> นั่นแหละก็จะมีจอ flip มันก็จะทำให้เราไม่ต้องอย่างน้อยลงไปต่ำได้แล้วก็ไม่ต้องเอียงคอก้มดูก็พออย่างนี้ก็ดี
อันนี้ถือว่า nice to have คือไม่มีก็นอนได้
ครับ นอนได้ไหม
นอนได้ นอนได้ พื้นที่ไหนนอนได้นั่นแหละจอ flip nice to have
Dual Slot Card
สำหรับภาพนิ่งเป็น nice to have ได้ แต่ว่าไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วภาพนิ่งต่อให้ถ่ายที่ไฟล์ใหญ่มาก ๆ อย่าง Sony A7R Mark IV
อืม
61 ล้าน
ก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ไม่เต็ม
โอเคโอเค
พี่ใช้การ์ด256 ไม่เคยเต็มเลย ถ่ายทั้งวันอะแต่ก็โอเค
อืม
nice to have ไงเผื่อใครแบบ backup JPEG เข้าอันบน RAW เข้าอันล่าง
แฟลช แฟลชคืออะไร
แฟลชคืออะไร ยุคนี้แฟลชคืออะไรวะ
แฟลชมันไม่ต้องมีแล้ว
สำหรับภาพนิ่งสำหรับภาพนิ่งตอนนี้ถ้าเกิดไม่ต้องยิงแบบสู้แสงอาทิตย์
ครับ
นะ ใช้ LED ดีกว่า แฟลชบนหัวกล้องไม่จำเป็นต้องเอามาก็ได้
หรือให้
Nice to have ไม่ต้องมีแฟลชหัวกล้องมาให้ผม
หรือ must have LED built in
ไม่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 ต้องการ
กดออกมาเป็น LED
ไม่ต้องการ อย่าใส่มันเข้ามาในกล้องก็ดีเปลืองที่
สว่างค้างเลย
อันนี้ nice to have นะฮะ คือการไม่มีแฟลชหัวกล้องมา
โอ้ยแฟลชแม่งไม่จำเป็นบนยุคนี้เลยเหรอเนี่ยเย้ยเรามาถึงขั้นนี้ได้ยังไง
ไม่รู้ไงนะ ก็ LED มันดีแล้วนี่
อ่ะหมดแล้วภาพนิ่งอะ
ภาพนิ่ง nice to have ผมว่าประมาณนั้น จบด้วยการเอาแฟลชออกไป
ชอบไปออกไป
ลดน้ำหนักลดที่
ลดน้ำหนัก
Nice to have
ต่อไปมางานวิดีโอบ้าง
อ่ะมาจัดมา must have must have ก่อนเลย
must have must have ถ่ายโฟ
เอ๊ะที่พี่กดอัดยังไง
<laughs> เย้
อ้อกดอัดแล้ว
โอ้ยสัตว์เลย แหม่ เนี่ยมันอย่างเงี้ย บอกเลยนะ
must have
must have อย่างแรกนะขอจอ flip งานวิดีโอเหมือนภาพนิ่งเลย
ใช่
ขอจอ flip ด้วย
คืองานวิดีโอเนี่ย ผมบอกเลยว่า
คุยใน worst case ที่เราทำงานคนเดียว
2020 นะครับ เคสของการทำงานคนเดียวนะ
ครับ
must have เลยนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่ทำงานคนเดียวจอต้อง
ครับ
flip ได้
ขอจอ flip หน่อยเราจะได้เห็น status ตอนเราอัดคลิปตอนนี้ว่าเสียงมันเด้งอยู่ไหมมันอัดไปถึงไหนแล้ว mem จะเต็มหรือยังเหลืออีกกี่ชั่วโมงโฟกัสไปหน้า on อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แบตจะหมดหรือยัง
ใช่มีจอ flip มีประโยชน์นะครับจำเป็นมากต่อไปพอร์ตไมค์
ครับ must have
must have ครับเพราะเราจะต้องต่อไมโครโฟน external ภายนอกเพื่อได้เสียงที่ดี
ในยุคนี้ถ่ายวิดีโอเนี่ย concern นะครับเรื่องเสียง
ครับ
ฟังไม่รู้เรื่องมันไม่โอเคแล้วนะฮะ 2020 แล้วเสียงต้องชัด
ครับ โอเค
ต้องมีพอร์ตไมค์
ความละเอียดของวิดีโอ Full HD 60 4K 30 ขั้นต่ำ
ต้องถ่าย 4K 30 ได้
4K 30 ขั้นต่ำแล้ว เป็น
Full HD เนี่ยได้ทุกกล้องอยู่แล้ว อันนี้เรารู้
15 เฟรมได้ไหม 4K มันมีบ
4K 30 frame per sec
างคนเป็นพอ 25 ก็ได้
พอ 25 ก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น 25 หรือ 30 frame per sec
ครับ
อันนี้คือ must have
แล้วก็เวลาในการถ่ายต่อเนื่อง
พี่มองว่า 2020 แล้วนะ ถ้าหากล้องวิดีโอเนี่ย ต้องไม่ตัดที่ 30 นาทีละ
คือกล้องรุ่นเก่ามันจะมีถ่ายไปมันจะตัดที่ 30 นาที ซึ่งมันจะทำให้การทำงานมันค่อนข้างลำบาก ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่ที่สคริปต์อาจจะไม่แน่มันอยากจะ ไปนู่นไปนี่ไปเรื่อยอ่ะคลิปก็ยาวบางทีตัดไปไม่รู้เรื่อง
ใช่
ถ้าเกิดว่าไม่ตัดเนี่ยเราก็จะ flow เนื้อหาของเราไปได้ยาวๆแล้วค่อยไปตัดเอาตอนตัดต่อก็คือไม่ limit ถ่ายได้ unlimit เลยอะต่อไปกันสั่นใน body เหมือนภาพนิ่งมีดีมาก
ต้องมี
ต้องมี
must have
เพราะว่าเผื่อบางคนเดินถ่าย vlog
หรือว่าไม่ได้เดินนะครับ แค่ถือเฉยๆ
ถือเฉยๆ
ถือเฉยๆมันก็ต้องนิ่งได้
ครับ
must have มีอะไรอีก
ไม่ตัดเพราะความร้อน ไม่ heat
ไม่ heat
ไม่ heat
ในห้องแอร์วงเล็บ
ในห้องแอร์
อันนี้ต้องหยวนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไปอยู่กลางแดดประเทศไทย
มันก็จะมีหลายกล้องที่ heat ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ข้อเสีย
แล้วก็ถ่ายเป็น 4K นะ 4K 30 ไม่
ครับ
heat สรุปว่า must have ของกล้องวิดีโอปี 2020 นะครับ
ครับ
1.
มีจอ
กันสั่น
มีกันสั่น
มีจอ flip
จอ flip
มีพอร์ตไมค์
พอร์ตไมค์แล้วก็ความละเอียด 4K 30 ถ่ายได้ยาว unlimit ไม่ตัดไม่ heat ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่ร่ม
must have อีกข้อหนึ่งก็คือ
ครับ
clean HDMI
Clean HDMI เนี่ยไว้สำหรับตอนที่เราใช้กับงาน Live Stream Live Stream เนี่ยเป็นงานวิดีโองานหนึ่งนะครับเราต้องการกล้องที่ส่งออกทั้งภาพทั้งเสียงนะครับแล้วก็ระหว่างส่งออกไปก็คือต่อสาย HDMI ส่งออกไปอะ auto focus ทุกฟังก์ชันทำงานได้แล้วระหว่างส่งออกไป control ทุกอย่างที่กล้องได้เพราะบางกล้องตอนนี้มันมีบางกล้องที่แบบต่อ HDMI แล้วกดอะไรไม่ได้ ต้องถอดออก
เนาะ อ๋อ
บางทีตอบปุ๊บจอนี้ดับไม่ได้
อ๋ออันนั้นยุ่งยาก
ยุ่งยากขอให้ทำแบบไร้เงื่อนไขตอบปุ๊บ
อันนี้เป็น must have นะฮะ
must have นะครับ
Clean HDMI และเมื่อเสียบ HDMI clean ออกไประบบ Auto Focus ทุกอย่างต้องทำงานได้หมด
ครับ ใช่ครับ
และสามารถจะ control กล้องได้อยู่ ไม่ต้องมาถอดถอดเสียบเสียบ
ใช่ไปทั้งภาพทั้งเสียงด้วย
ป
นะคีรับ
2020 เราต้องการสิ่งนี้เป็น must have
โอเคหมดละ
หมดแล้ว ต่อมา nice to have
Nice to have ถ้ามีจะดีมาก
ของกล้องวิดีโอถ้ามีจะดีมาก
ครับ
ว่าไป
พอร์ตหูฟังในกรณีที่เราไว้เช็คเสียงบางทีเราดูแต่กราฟมันก็ดูไม่ออก เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีเสียงแทรกเมื่อไหร่
บางทีไม่ช็อต
ต่อให้ทำงานคนเดียวก็เช็คครั้งแรกก็ยังดีแล้วก็ไฟล์ log
ไฟ log หรือในที่นี้พี่ขอบอกว่าจริงๆ พี่ไม่ได้ใช้ไฟ log แล้ว
ครับ
พี่ใช้เป็น Hybrid Log Gamma
ครับ
HLG HLG 3 ที่พี่ใช้อยู่เพื่อใช้ในการเกรดสี
ครับ ก็คือไฟล์ไว้เลือกไว้เพื่อเกรดสี
แต่งสี เอาไว้แต่งสีนะครับ
ไฟล์ log
มันจะค่อนข้างแบนๆ
S
คือ contrast ต่ำ มันให้เรามาทำ
สี
contrast มาทำสีเพิ่ม มาทำอะไรเงี้ยให้มันได้โทนอย่างที่เราอยากได้อันนี้คือ
ครับ
nice to have
โซนี่เป็น S log Canon เป็น C log Pana เป็น V log
ตัวนี้ก็มี Hybrid Log Gamma
Hybrid log
3 Pana มีป่ะ Hybrid Log
Pana ก็ มี Hybrid log
Hybrid Log
ส่วน Olympus กับ Nikon ไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่ว่าเหมือนจะมี
อันนี้เป็น nice to have นะฮะ
ครับแล้วก็ Dual Slot
SD card
สำหรับงานวิดีโอถ้าถ่ายความละเอียด 4K เนี่ยมันจะเต็มไวมากมี 2 สล็อต SD card เสียบเข้าไปเนี่ย1คือมันเพิ่มความจุ 2 คือถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เพิ่มความจุอะไรมากคือมันจะใช้ backup ได้ครับ
อันนี้ nice to have 2 สล็อต
ครับ
SD card
แล้วไอ้สล็อต SD card ควรจะไว้ด้านข้างมันมีประโยชน์มากตอนที่เกิดว่าเรานั่งทำงานเราทำงานคนเดียวเราต้องตั้งขาเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ SD card มันไปอยู่ข้างใต้แล้วดีไซน์ข้างล่างออกมาไม่ดีเนี่ยบางทีเราจะต้องแทบจะถอด plate ออกมาเพื่อแกะแบตเปิดฝาแบตออกมาเพื่อจะเอา SD card แล้วมันยุ่งยากเพราะว่าเราอาจจะแค่ต้องการแค่เช็คไฟล์นั้นที่เพิ่งถ่ายไปตะกี้เนี่ยแป๊บหนึ่งว่าเสียงมันโอเคไหมถ้าเกิดว่าอยู่ด้านข้างเนี้ยมันถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับแนะนำกล้องเก่าๆบางทีอยู่สติดเลยนะครับเอาออกนี่แทบจะต้องรื้อนั่นเป็นเรื่องของดีไซน์
Nice to have
ที่เหลือ slow motion
slow motion
120 frame per sec ต้องมีแล้วต้องเป็น
โอเค
slow motion 120 frame per sec ที่ auto focus ด้วย
ครับ
และถ่ายแล้วเนี่ยช่วย slow มาให้เลย
ไม่มาทำในโปรแกรมอ่ะ
ขี้เกียจมาทำในโปรแกรมแล้ว
เอ้าบางทีมัน slow ความ slow ไม่เท่ากันในบางช่วง
ก็ไปยืดหดเอาจากไอ้ที่มัน slow มาให้เลยนั้นทีหลังเองเพราะ
จริงๆจริงๆอ่ะไม่ต้อง slow ให้เลยก็ได้ <laughs> ไม่สีไม่สี
กูจะเอาไปใช้เลย
กูไม่สีเพราะบางทีกูไม่ได้แบบเอาไม่ได้เอาสี่เท่าบางทีเอาสองเท่าเออ
ไม่เอาสีเท่าทั้งคลิปใช่ไหม โอเคคือมี slow motion แล้ว
อันนั้น nice to have นะครับ nice to have
nice to have แล้วก็มี auto focus เพราะบางกล้องเนี่ยถ่าย slow ได้แต่
slow แต่ไม่ auto focus
ว่าเป็น manual
อันนั้นก็เหนื่อยหน่อย
มันก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วก็ time lapse time lapse มันดูเหมือนจะเป็นภาพนิ่งแต่สุดท้ายเวลารวมมันจะเป็นวิดีโอ
ครับ
time lapse อันเนี้ย มีจะดีมากจนผมเกือบจะเอาไปใน must have แล้วเพราะว่านี่คืองานเดียวที่ถ่ายได้ประมาณ10ชั่วโมงแล้วย่อเหลือเวลาอันสั้นที่วิดีโอปกติอัดไม่ได้ มันต้อง time lapse เท่านั้น
ไปอยู่ nice to have เหอะ
เออ เป็นเรื่องสำคัญมาก
คือพอดีไบร์ทอาจจะเป็นคนที่แบบทำวิดีโอค่อนข้างจะแบบหลากหลายนะครับแม้แต่ตอนนอนก็ยังมีการแบบถ่ายทำแบบตอนนอนนะครับเพื่อให้เห็นว่าแพนด้าเนี่ยหรือว่า
เหรอ แพนด้าเหี้ยอะไรเรา
ฮะ
ไม่ใช่แพนด้า
อ๋อเหรอ
ผมถ่าย timelapse เพื่อย่นระยะเวลาที่ถ่ายนานๆจะไม่ต้องเปลืองเมมเปลืองแบต
อ๋อ
ให้มันเหลือแค่ไม่กี่วิแค่นั้นเนี่ยนั่นคือประโยชน์
Nice to have ต่อ
4K 60
4K 60
4K 60 เนื่องจากผมเป็นคนติด
เป็น nice to have
60 เฟรมมาก ถ้าเกิดว่า frame rate เหลือแค่ 30 เนี่ยรู้สึกมันคันมากเลย
เหรอ
ผมยอมลดความละเอียดลงเหลือ Full HD พอบางกล้อง
เพื่อจะได้60
เพื่อจะได้ 60 เฟรม พอไป 30 เฟรมรู้สึกไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะดังนั้นเนี่ยคือ must have แล้วก็ nice to have นะครับของกล้องที่มือใหม่จะต้องดูภายในปี 2020 นะครับ ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอก็จะมีประมาณที่ผมกับพี่ชิมได้บอกไป
วันนี้ก็ขอบคุณไบร์ทนะฮะจาก a s e High Channel นะฮะที่มาร่วมแสดงความเห็นนี้นะฮะ
ครับ
ก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เผื่อว่าใครเข้ามาดูจะได้เป็นไอเดียบอกพี่ผมว่า must have มันน่าจะมีอันนี้อันนี้อันนี้นะ nice to have น่าจะมีอันนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นไอเดียที่เฮ้ยมาแชร์กันถ้ามีโอกาสได้ไปแนะนำหรือได้คุยกับทางแบรนด์
อืม ครับ
เฮ้ยเราก็ลองแบบเอาคอมเมนต์พวกนี้
เอาไปสับ
เอาไปให้เขาดู
โอเคเอาไปเขาดู
เอาไปให้เขาดู เอาไปว่ามาแชร์กันได้มาแชร์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะสามารถเข้ามาช้อปปิ้งกันได้ที่
ครับ
www.ilovetogo.com/shop นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ